ตำรวจสอบสวนกลาง CIB นะฮะเขาไปจับแก๊ง call center อันนี้มาแบบมุกที่ผมก็
ค่ะ
เฮ้ย มันมีมุกนี้ด้วยเหรอ
มุกอะไรคะ
ต้องถามจากน้องยายไหมบอกมันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
คือเข้าไปใน Facebook หรือว่าการยิง ad อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมีมุกที่แบบว่าขอซื้อภาพถ่าย
อืม
ที่แบบคุณไปเที่ยวหรือมีภาพถ่ายอะไรสวยๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วซื้อจริงได้เงินจริง เอ้าปรากฏว่าเอ้าคนไปเที่ยวหรือนี้คนก็ถ่ายรูปอาหารเซลฟี่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
อืม อาใช่ๆ
เอาก็ซื้อเอาก็ขายสิ
อ้าวใช่ไหม
ก็ได้เงินจริงอะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แต่ต่อมาเริ่มมีแผนลงทุนที่มันแบบลึกลับซับซ้อนมากคือมันไม่ใช่แค่ง่ายๆว่าแบบมีภาพสวยๆขายได้เงินเท่านู้นเท่านี้
อาอย่างงั้นถ้าอย่างงั้นก็ไม่ใช่มิจฉาชีพแล้วมิจฉาชีพเขาทำยังไงคะ
ถูก ต้องมีอะไรมีแผนลงทุนเป็นแพ็กเกจ
อะไรยังไงซ้อนอะไรไว้
นะฮะเหมือนชวนเล่นเกมแบบ
<chuckles> เป็นแพ็กเกจ
เก็บเลเวลอะนะฮะมีโค้ชชื่อดังแบบปลอมมานะมาไลฟ์สอน
<laughs> ค่ะ
มีกลุ่มไลน์ลับ มีหน้าม้าเชียร์ในกลุ่มไลน์นะฮะบอกมีผลตอบแทนสูงถึง 50% ของยอดเงิน พีคสุดเนี่ยคือให้โอนผ่านเว็บด้วยคือแบบทำแบบเนียนมากๆเลยนะท่านผู้ชมแต่ทีนี้พอเราลงทุนเอาเงินก้อนไปเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เอาจะถอนเงินติดนู่นติดนี่ต้องโอนเพิ่มเพื่อปลดล็อกครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นหลังจากที่มีผู้เสียหายครับทางตำรวจสอบสวนกลางนะฮะภายใต้การนำของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะฮะลุยตรวจสอบผ่าน Big Data เลยแล้วไปเจอผู้เสียหายทั้งหมด 7 เคสความเสียหายท่านผู้ชมฮะ2,400,000
ค่ะ
บาทบัญชีม้าอีก60 กว่าราย นะฮะความเสียหายขออภัยบัญชีม้าเนี่ยเจออีกเพียบเลย
ค่ะ
แล้วก็นะฮะความเสียหายรวมแล้วกว่า15 ล้านบาทก็เลยไปขอหมายศาลบุกจับเลยครับท่านผู้ชมจับได้5รายมีทั้งคนจีนมีทั้งคนไทยยึดเงินสดมา3ล้านบาทนี่นะฮะดำเนินการตามกฎหมายทันทีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอมุกนี้นะฮะทั้ง Facebook หรือว่าเข้าหน้าเว็บอะไรต่างๆแล้วเจอรับซื้อภาพถ่ายอย่าไปยุ่งเลยนะฮะ
จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่รับซื้อภาพถ่ายก็ได้นะเขาอาจจะมีรับซื้ออะไรแปลกๆมาอีกก็ได้
เยอะ เยอะเลยเยอะเลย
ค่ะอุ๊ยเดี๋ยวนี้เขาหากินกันแบบนี้เนาะเราเองก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นเนาะ
ถูกต้องครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะท่านผู้ชมตำรวจไซเบอร์เนี่ยออกมาเตือนก็ยังอยู่ในเรื่องของเตือนเรื่องมิจฉาชีพกันนะครับท่านผู้ชมมุกยอดฮิตที่มาเอาหนึ่งเลยฮะปลอมเป็นพนักงานธนาคาร
ค่ะ ค่ะ อืม
โทรมาคุยเรื่องสินเชื่อเพราะรู้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยนะฮะหนี้ครัวเรือนสูงใช่ไหมฮะเอามีสินเชื่อราคาพิเศษสินเชื่อถูกนะฮะ
สูงมากค่ะ อา
มาเสนอให้คุณลูกค้านะฮะแล้วก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นจากนั้นเขาจะขอข้อมูลส่วนบุคคลบัตรประชาชน
อา
หรือว่ารหัส OTP ก่อนนำไปใช้กู้เงินหรือทำธุรกรรมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หมายความว่า คิดว่าเราจะได้เงินกู้
ไม่มี
ปรากฏเอาไปกู้จริงแต่เงินนั้นไม่ถึงเรา
ถูกแล้วใครเป็นหนี้อ่ะ
โอ้โฮ ก็เราไง
เราแต่เราไม่ได้เงิน
นั่นไง
เขาจะเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเรา
เพราะฉะนั้นการทำธุรกรรมแบบนี้ต้องไปที่ธนาคารเท่านั้น
เสียวมากเสียวมากนะฮะ
เนาะไม่ใช่ทำทางโทรศัพท์
ถูกแต่เดี๋ยวนี้มันมีแบบกู้เงินออนไลน์มันมีจริงไงเอาแบบที่มันถูกกฎหมายมันมีจริงแต่อันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่แบบไม่รู้อ่ะแล้วก็เลยตกเป็นเหยื่อเยอะนะฮะเอาสอง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมชวนทำอาชีพเสริมหารายได้พิเศษซะเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบว่าที่มันอยู่กับออนไลน์ง่ายๆนะฮะอย่างเช่นนะกดไลค์กดแชร์รีวิวสินค้าบอกมีค่าตอบแทนสูงให้นะฮะพอเหยื่อตกลงร่วมงานเนี่ยมิจฉาชีพเอาเลยฮะหลอกให้โอนเงินเป็นค่าสมัครหรือว่าค้ำประกันอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
อาค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้พอเขาได้เงินก็ไปเลยนะครับก็ย้ำนะฮะทางตำรวจไซเบอร์ย้ำว่าอย่าหลงเชื่อข้อมูลจากแหล่งที่ไม่น่าไว้วางใจหรือว่าจะไปให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับใครนี่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนเอาง่ายที่สุดนะถ้าเขาอ้างว่าเป็นบริษัทนู้นบริษัทนี้นะฮะเราใช้โทรศัพท์โทรไปเช็คว่ามีโครงการแบบนี้จริงหรือไม่นะฮะมีสายด่วนนะฮะสายด่วนป้องกันภัยไซเบอร์1441นะครับ
ค่ะ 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 อาค่ะ